อันนี้หนูเพิ่งรู้นะว่าสัญญามีถึง68
ใช่
ใช่ค่ะเขาเพิ่งโพสต์รายละเอียดเลย
อิงฟ้าอยาก จะบอกอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ต้องสู้กันด้วยกฎหมายค่ะ เพราะว่าหนูก็อย่างที่บอกว่าหนูยอมมาหลายครั้งแล้ว
เออ
แล้วถ้าครั้งนี้หนูยอมอีกนั่นแปลว่าตัวหนูเองคงไม่มีศักดิ์ศรีแล้วอะเพราะว่าหนูสู้ด้วยลำแข้งตัวเองจนกว่าจะมายืนถึงทุกวันนี้ อย่างที่บอกว่าถ้าเขามีส่วนร่วมในการที่จะช่วย support เรา ในช่วงเส้นทางที่เราเดินตามความฝันเราอะอันเนี้ยหนูไม่ใช่คนเนรคุณอยู่แล้ว
ค่ะ
มันเหมือนหนังคนละม้วนเพราะอีฟ้าบอกว่า
เออใช่
แค่เดือนเดียวแต่เขาบอกว่าถึงปี68อะไรยังไงคะ
เออ
จริงๆเนี่ยสัญญาที่เซ็นน่ะมีแค่10 ปีค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นหนูยัง17อะ แล้วก็หนูไม่มีสัญญาคู่ฉบับ เพราะฉะนั้น
อ่า
หนูไม่รู้เลยว่า ตามกฎหมายแล้วคือถ้าไม่มีสัญญาคู่ฉบับแล้วมันถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็ ตอนนี้ก็มีคุยกับพี่นักร้องในค่ายด้วยกัน ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็เป็นพยานให้เรา เพราะว่าไม่ได้มีแค่เราคนเดียวในค่ายที่ได้รับความเสียหาย
อย่างตอน อย่างตอนที่เราเซ็นเราก็ไม่ได้เห็นใช่ไหมว่ามันหมดตอนพศไหนหรือเมื่อไหร่ยังไง
หนูว่าเขาคงไปต่ออัตโนมัติของเขาเองอะ
อ๋อ
ใช่ โดยที่เรา
อิงฟ้าเราตอนเราเซ็นเราได้คู่ฉบับไหม ไม่ได้ สัญญาไหม
เคยเข้าไปตลอดที่ผ่านมาเคยเข้าไปขอแล้วก็ไม่เคยได้ค่ะ
แต่อย่างล่าสุดเขาบอกว่าทุกงานที่เรารับไม่ว่าจะเดินแบบจะทำอะไรร้องเพลงกระแตงอะไรต้องได้รับอนุญาตจากเขาเป็นลายลักษณ์อักษรทุกครั้งที่จะต้องไปทำงานพวกนั้น
แต่มีพี่ศิลปินในค่ายบอกว่าในจริง ๆ แล้วสัญญาฉบับของศิลปินไม่มีนะคะ ใช่ ก็ต้องมาดูกันเพราะว่าตัวหนูเองอย่างที่หนูบอกว่าหนูก็เด็กคนนึงอะตอนที่หนูเซ็นคือหนูก็อายุ17ซึ่งหนูไม่สามารถที่จะจำรายละเอียดสัญญาได้ทั้งหมด
ก็คือเรา
แต่ว่าขอให้เขา ข้อความทั้งหมดขอให้มันเป็นความจริงที่เราเซ็นตั้งแต่กันตอนแรก
แต่หลังจากเกิดเรื่องก็คือแบบว่าเขาอาจจะโพสต์ผ่านโซเชียลอย่างเดียวไม่ได้ติดต่อเราโดยตรงเลยใช่ไหมอิงฟ้า
ไม่ค่ะไม่
อืม
ตอนนี้หลังจากนี้ก็จะให้ทนายเป็นคนจัดการค่ะ เพราะว่าในเมื่อสัญญามันไม่เป็นธรรมกับเรา การที่หนูเข้าใจว่าการที่เขาจะเอาส่วนแบ่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทางค่ายอ่ะมันไม่ได้ผิดหรอก แต่ว่าคุณต้องมาดูด้วยว่าคุณ support อะไรเราบ้าง ใช่ไหมคะในช่วงเส้นทางตลอดระยะเวลาในการประกวดเขาก็ไม่ได้ส่งเสริมอะไร แล้วก็ในเรื่องการประกวด ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงหรือว่านางงาม บริษัทไม่ได้มีการส่งเสริมอะไรเราเลย ในเรื่องการ support
ค่ะ
อิงฟ้ารู้สึกยัง
ซึ่งอีฟ้า
รู้สึกไงมั่งอ่ะเออ
ไงบ้างคะที่แบบว่าพอเราพูดไปเขา
มันมาเจอดราม่าทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็โพสต์ พอเราพูดไปเขาก็โพสต์กลับพอเราพูดไปมันไม่จบสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ คือทุกอย่างที่เขาพูดกับสิ่งที่เขาทำมันย้อนแย้งกัน เขาบอกว่าเขารักเคยดูแลเราเหมือนคนในครอบครัว แต่สิ่งที่เขาทำอ่ะ หนูว่า มันจะ
อิงฟ้าได้อ่านโพสต์อิงฟ้าได้อ่านโพสต์
ทุกคนจะเห็นเอง
อีฟ้าได้เห็นโพสต์
หรือยังคะ
เออหนูได้เห็นโพสหรือยัง
หรือยังคะ โพสต์ที่เขาโพสต์อะไรอย่างเงี้ย
ได้เห็นแล้วค่ะ เห็นก่อนขึ้นเวที
มีการได้ติดต่อส่วนตัวหรือว่าผ่านอะไรเงี้ย
ไม่ค่ะ เราให้ทนายจัดการอย่างเดียว
พี่ณวัฒน์รู้หรือยังคะ
ไม่รู้หรือยังคะ
อันนี้ยังไม่ทราบเพราะว่ายังไม่ได้คุยกันเลยเพราะเห็นก่อนขึ้นเวทีแล้วก็ขึ้น
ได้มีโอกาส
อยากจะบอกอะไรผ่านเขาในสื่อตอนนี้ค่ะ
เลย
เพราะแน่นอนแหละเขา
เพราะเขาดูอยู่
ดูอยู่แล้วล่ะแน่นอนเออ
จะบอกอะไรผ่านเขาครับ
จริงๆอะหนูรักเขานะ เพราะว่า หนูเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนที่เนรคุณอยู่แล้วอะเรารู้ตัวเราดี
อืม
ไม่งั้นหนูคงไม่ประสบความสำเร็จ คนเนรคุณไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จมาถึงได้ทุกวันนี้
อืม
ตั้งแต่ตลอดเส้นทางชีวิตของหนูอะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ตลอด เพราะหนูเป็นคนหนูเชื่อมั่นในความกตัญญูอยู่แล้ว สิ่งที่เขาทำหนูขอให้เขารู้แก่ใจ ต่อให้เขาจะงัดกฎหมายอะไรก็แล้ว แต่ในเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่อะเขาจะทำอะไรก็ได้เพราะหนูไม่มีสัญญาคู่ฉบับ หนูไม่มีหนูแล้วเราก็ต้องใช้ทนายคุยกัน หนูคงพูดอะไรไปมากอะไรกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าก็คงต้องหนูก็คงไม่ยอมก็คงจะสู้คดีกันต่อไป
อิงฟ้ามั่นใจขนาดไหนว่าถ้าเราใช้ทนายในการต่อสู้ว่าเราจะเป็นผู้ชนะ
100%
100%
เพราะว่า หนูรับรู้มาตลอดอะว่าเขา หมดอะไรกับเราไปบ้าง แล้วเราได้อะไรจากเขาบ้าง สัญญาการเป็นศิลปินจริง ๆอะ หนูไม่รู้ว่ามันเรียกสัญญาทาสหรือเปล่า กับการที่จะต้องอยู่12 13 14 15 ปีแบบนี้ ใครดูก็ใครก็ดูออก
สั้นๆง่ายๆคือไม่จบเจอกันในศาลเนาะ
หนูว่าสังคมจะเป็นคนตัดสินเอง
อืม
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะลูก
ค่ะ
จริงๆอะตามหนูเข้าใจก็คือมันต้องจบปีไหน จบปีนี้หรอ
ไม่อิงฟ้าเข้าใจว่าจบ
ไม่ น้องบอกว่าจบ
หก